กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรแสนสนะมื้อนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหาของอยู่ของกินนะแต่สิได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นติดตามรับชมเบิ่งในคลิปเลยพี่น้อง คือมารอบนี้ก็เดินทางมา เฮาป่ามาสองคนพี่น้องเอ้ยมากับประวัตินะ เฮามารอบนี้ก็น่าจะไม่ได้อยู่หลายคืนแล้วเนื่องจากทางประวัติก็เพิ่นค่างานแต่งนะพอดีว่าเพิ่นสิแต่งงาน เพิ่น อยู่นำ เมเพิ่นกะ ได้หลายปีแล้วละแต่ก็ยังไม่ได้แต่ง แต่อีจักประมาณ สามสี่มื้อหรือว่าประมาณอาทิตย์หนึงเพิ่นสิจัดงานแต่งใหม่นะ แต่ก่อนนะเพิ่นผู้แหนน้อยแล้วก็อยู่นำเดียวแต่ซื้อรอบนี้ก็ยังมีฮู้จักจุลาเยอะพักอยู่นะ มาฮอดแล้วก็หาเล็บเบิ่งน้ำอยู่ รถก็จอดไว้พุ่นนะ บ่ว่าเพิ่นขึ้นไปเบิ่งน้ำอยู่มงถ้ำนี่นะ เห็นว่าเซอร์มีน้ำอยู่แถวเทิงถ้ำนี่แหละสิได้ขึ้นไปนอนอยู่ คือคือถ้ำนี่ เห็นว่าเซอร์มีมีน้ำก็อาจจะได้ไปนอนอยู่บ่อนเก่าบ่อนที่นอนรอบก่อนนะพี่น้องเอ้ย รอบมาสองคนนั่นแหละมาแต่ละเที่ยวก็บ่ค่อยได้อยู่เหิงไปเลยพี่น้องเอ้ยเนื่องจากค่าเวค่างานอยู่ มาห้องกูตูงกูตูงอยู่นี่ กับท่านใดของอยู่ของกินนี่ ประบาดเพิ่นว่า อยู่หมองเทิงนี่มีน้ำอยู่นะ ก็สิได้พักเช้าอยู่แถวๆนี้ละ เอาก็ตุกน้ำมาแต่เสื้อ
เอ๊ะมันตรงนั้น
พักนี้บ่ หาพักอยู่กลางห้วยนี่พี่น้อง หาหมองห่มได้น้อยนึง บางที่เยอะเสาพัก ก็พอได้ วิดแดดได้ นี่ เอามานอนอยู่แถวๆนี้นะ เออมองนี้มีน้ำอยู่ มีน้ำพอได้ใช้อยู่ ส่วนน้ำกินก็เฮาถือมาแตะบ้านเลย เต็มที่พักก่อนพี่น้องเลย พักอยู่แคมป์ห้วยละ ตัดไม่เล็กไม่น้อยนี่ออกก่อน เนื่องจากอย่าพุเปซะนี้พุอูซะนี้นะ
ดังที่เนาะไฟเนาะ
ไฟดังอยู่หันก็ได้เนอะ เออมันจะมีควัน ถือมีดใหญ่มาก สบายบัดนี้ เลือนเนาะเอาจงผมไว้ มาฮอดแล้วก็หาเต็มที่พักรถแต่ละคนก็ได้ หาบนนอน มีแม่นอีหาบอนหาอยู่หากินก็ได้ เนาะบ่ว่า คือเรามีเจ็บหลังไปเลยเนาะตามเบิ่งขี้ดินทรายแถวนี้เนาะ นอนมื้อนั้นสบายขี้ดินขี้หินทั้งหมดแถวนะ ก็ลักไหลได้น้อยนึงนะพี่น้องเอ้ยเซ็งแซวๆอยู่ จิกจั่นยามนี้นะ ที่พักค่อยก็ได้ สิอยู่แถวๆนี้ละแล้วก็อันนี้บ่อนดังไฟ อันนี้เป็นน้ำไซพี่น้อง เดี๋ยวสิหากางเปไว้ก่อน เย็ดแอลก็พี่น้องเอ้ย กางเปเย็ดแอลเนื่องจาก ตอนที่มาการเดินทางมาไกลรู้สึกว่าเมื่อยหลายเติบนะ เห็นแล้ว ปัดกระป๋องอันกระทิงแดงซื้อกระบ้านละ
บ่บ่บ่
เดี๋ยวปัดกระป๋องกระทิงแดงกระบ้านซื้อ ลึกลิมิดจ้ะนะ
มีคนไปพันเล็กตัว
อ๋อ จะฟันไม้กินนี่แหละ
บ่แม่นโอ๊ย
ฟันเล็ก
เพราะเขาปะละหารถทางนี่ ถ้าพันไม้นี่ถ้าเอาระบาดเล็กนะนี่เบิ่งเพราะมัน
เล็กทีเลย
จ้ะ
แม่มันลักฟันรถผู้เดียวมันปะ เปกะมัดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย และหาเย็ดแข็งก่อนจากบาท โอ้ทางนั้นก็ได้ บวาดหาดังไฟเลยหาแนวกินแล้วบ่เด้
ถ้าปลา
ฮะ สปา วาดเฮ้ย ฮะ ไฟลามมาพี่ละ
ไปหลังไปพู
สบายขนาดนอนเลย อืม มื้อนี้อากาศบ่ร้อนก็มีร้อนไปเลยเนาะ บ่หนาวก็คือมีหนาวไปเลยหรือว่ามันสายแล้ว
ขวางเลยสาวเลย
สายหลอมเนาะ มีแม่นตะกรุดได้นะ เข็นห้าวหมูมดนี่สบ้า เรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> ขวางเขามันกิ่งลงเขาปั้นพูดแล้วเนาะ <laughs> ทางไฟหลอมโก อีกจักน้อยกะสิได้หาตำแจ่วกินข้าวสิได้อ้อหาของอยู่ของกินแล้วพี่น้องเอ้ย พรไปหึงเติบกินข้าวก่อนของกินกับป้าตัว กับผักขะเม็ก งามๆเลย ของกินอยู่ป่า จำแจ่วแล้วจำแจ่วอีกก็เป็น หรือว่าจำแจ่วแล้วหมานก็เป็น มีอยู่บ่เด้ผู้เยอะเขานำเนาะ
กับเจ้าเนาะ
เอฟ ซี ก็คือสิมีเยอะแล้วตามเบิ่ง อ่ะผู้เลือกเยอะก็มาเด้อ จำแจ่วกับยอดผักกะเม็ก ได้ยินแต่เสียงจิกจัน
เอามาคืนยิงกันไปแล้ว
เอามาทุนยิงแล้ว อ่ะโอเค ได้เวลาอ้อหาของอยู่ของกินแล้วพี่น้องไง สิมานหรือมีมานกะมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวมามื้อแรกนี่นะ ส่วนบาวาดเพิ่นกะออกไปอีกทางนึงคอยกะออกไปทางเตอนะ บาวาดน่าจะออกไปทางเหนือบ่ในเลยบุ หาจอบเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งไก่เบิ่งกระเหาะ หาตัวเคอะๆได้น้อยนึง ส่วนตัวน้อยกะ ไม่มีลุ้นดอกรอบนี้นะ เพราะว่า ไม่ได้ถือ พี ซี พี มานะ ไก่หันอยู่ต่อหน้าพ่อพี่น้อง นกเหลืองสองตัวทุกคนนะ อยู่ต้นนั้นนะ ได้แต่เบิ้งนะ ความเยอะมันมีพ่อนกเหลืองนะ โอ้ อยู่แคมต้นไม้นี่นะ เดี๋ยวจะไปจอบไก่ไก่อยู่ต้นนั้น หันอยู่ ไก่สองตัวอยู่ต้นนั้น อยู่พวกไก่ สองตัว อยู่ต่อหน้านี่ทุกคน อยู่ต่อหน้านี่นะเสียงนี่นะ แต่ระวังเพราะว่า ไก่มันมีสองตัวทุกคน ตัวหนึ่งอยู่บน แต่ตัวหนึ่งไม่รู้จักว่ามันอยู่มองเลยนะ แค่ว่าเสียมันอยู่ข้างนี้แค่มันไปก็คือจบเลยนะ อยู่พวกไก่เดียวอยู่นะ เดี๋ยวจะจอบเสียตัวเกิน ไก่ก็จอบดันแล้วเมื่อกี้เด็มันไก่บางไม้ก็แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปได้จัดจำนะ บินไปพร้อม เอ๊ะบินต่อหน้านี่นะยังไม่ไปไกลไปแล้ว
นก ไก่หลายตัวเลยพี่น้อง ไก่ทั้งหมดอยู่หมู่นี้นะหลายตัวเลยนะ เป็นหมู่เลย แต่ไม่รู้จักว่ามันจะเอาจะมันได้หรือเปล่า หลายแห่งทุกคน เป็นฝูงเลยนะ เด้ทุกคนนะมีได้ซ้ำนะ ตื่นไปหมดแล้วไก่ก็ได้
มีทันเฉยนะ สงสัยมันหาหมู่เยอะนอนตามเบิ่งนะใกล้เป็นฝูงเลยมีได้จักโตเลย มามื้อนี้นี่เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังไม่ได้เพื่ออยู่ได้ มีรู้จักว่าทางทีมงานสิได้พี่หรือบ่ แต่เว้นก็เคยจะตกดินเลย พอไก่สามสี่เธอแต่ก็บ่ได้มันนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้เดินทางเข้าที่พักก่อนพี่น้องเอ้ย คือไปหารัดแรกมื้อนี้กะ มีหมานนะ พอไก่กะพอไปหลายหมู่อยู่แต่กะบีได้นะ นกน้อยนกอันนั้นนี่ นกเขานกล่างนี่เห็นหลายอยู่นกปิดปลิว แต่กะคือว้าวแหละ ตัวนี้นี่เตรียมมาเซอร์ คันไก่คันกระเหาะขึ้นไปละ นกน้อยละยามันหมุนพี่น้องเอ้ยก็เลย พลาดนะ สรุปแล้วก็ไม่ได้เพื่อเดี๋ยววันนี้ก็จะได้เดินทางเข้าที่พักก่อนไปลุ้นเบื้องน้ำเดียวว่าทางทีมงานสีหมานหรือมีหมาน จะได้เฮาบอนผู้ละวันนี้นะ
นกเขาพี่น้อง กันสิเอาก็มีคุ้มนะ มาอยู่บอนนี่โลด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง สองโต มันเห็ดเจออะไร
เดินทางฮอดที่พักแล้วกะเดี๋ยววันนี้กะสิได้หานึ่งข้าวก็พี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวทาบวาดเพิ่นก็ ทางบวาดยังมีเฮามานะ ต่างไฟแล้วแล้วเมื่อกี้นี่นะ อุดยุ่งเลยพี่น้องเอ้ยนี่ขี้เหยอะแถวนี้ ยุ่งหลายแห้งขนาดแถวด่านนี่พี่น้องเอ้ย สิหานึ่งข้าวก็ ค้างหดเข้าแล้วแล้วก็ หาพักผ่อนท่าก่อน พักผ่อนท่าบวาดก่อน มาหาของอยู่ของกินในป่ากันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมีคอยแน่นอนไปเลย บางที่ก็ได้บางที่ก็มีได้เลยก็มีแหละ ส่วนคอยกับมือนี้ก็มีได้นะ ถ้าลุ้นเบิ่งบาวาดพุละว่าสิได้ของกินหรือบ่นะ มามือแรกก็ได้จะว่าจำแก้วแล้วจำแก้วอีกก็มีจัก ค้างหดเข้าไปหึงละ อายขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยทางบาวาดก็ยังมีห้าวมาอยู่ แนวกบก็ได้ น่าจะพอสวายแล้วนะ ดังไฟแล้วยุงพี่น้องเอ้ยไฟพุ่นกันจนมอดเมื่อเลย ยุงโคตรหลายเลย ทำบาวาดก็เข้ามาละเดี๋ยวเลย คืออยู่วะ
สมอย
สมอยอันแรกเจ้าแล้วแถวนะ
ใช่แล้ว
เจ้าเดียวเลย เห็นแล้วบัดนี้
โอ้ลงโหยหลายเลยเตยนะหลุม
มีพอเพิ่นเลย
เพราะกระทางตัวหนึ่ง
กระถาง
อยู่ช่ำนี่
โอ้
มีท่านแล่และแต่ซาดโตลงน้ำมันสมอยเลยบีเปโลบีเปเลเลย
เออกลางเว้นนี่ได้
อ่ะ ใช่มันควัดไข่เบิ่งควัดหาไข่มันมีเห็น
เจอแต่กระถางเนาะ เจอไก่สองสามเธอมีพอได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
แก้วแล้ว
จำแจวแล้วจำแจวอีแล้วมื้อนี้นะ นี่แหละการมาหาของอยู่ของกินในป่ากับพี่น้องเอ้ยมีคอยแน่นอนปะเลย
หาปลาไปเลย
ป่าหรือการเครียดเนาะ พอได้กินกับข้าวนี่ พอดอจำแจว คักกะดอ นกมีอยู่แคมบอนนี่ มาแล้วก็อยู่นี่เทิงโหนี่
นกเลย
มัน
นกแก้ว
มีคุ้ม จักนกคือคือแลว โหดอน ว่า
แม่นนกล่าง
บ่ว่านกเขาทำอิฐนะตัวใหญ่เติบ อยู่มุงนี้โลด ผัดขี้ซบอัน
หา หางยาวบ่
ผัดขี้ซบคือนกเขานี่
จ้างเลยนะ
นกนั่นข้อยก็ไม่เคยเห็นเนาะ นกกระแซวตัวนึงแซวมันอยู่
แล้ว
หรือว่าแหลวบ่ ข้อยก็เอาไปเอามาไปพร้อม แต่ผงฟอนบ้านหนึ่งบ่เจ้านะ
อืม
มีได้ซ้ำ
หางยาว แต่
โอ้มีเฮา
ใจให้ใจให้ตัด
<laughs> ผงฟอนแฮวตันก็เป็นเนาะมีเฮามือทองซ้ำ ก็เลยได้มาจำแก้วโคกเก้าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ลายมันเพื่อเฮ็ดเพิ่น
ผมไม่ได้
<laughs> สิได้หาเรียบๆเบิ่ง ป่าเบิ่งเควดก็พี่น้องเอ้ยไฟได้แถวนั้นก็ได้ระวังเหยียบก่อไฟได้ย้ายไฟสองสามเธอแล้ว ว่าไม่มีของกินกะ ใช้ สูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย เมนูเด็ดเลย จับปลา <laughs> จับปลาจับเควดพี่น้องเอ้ย อืมอาหารสำรอง
อืมกินกะ
ของกินเควดตะโอดกับปลา เฮาก็สิ มาต้มแจ่วพี่น้องเอ้ย มีได้แต่แท้กันนี้ละอยู่ป่ากันเลยหากับพอได้กินอยู่เห็นว่าเสื้อมีหาก็คือว้าวแหละ ไม่ได้กิน หาจับอยู่แคมๆบ่อนนี่นะถือว่าหลายอยู่แต่ก็เฮาก็ไม่ได้จับเอาหลายนะจับพอได้กิน
ได้กินอยู่บ่เด้
มอระดับมออยู่บินเนาะ
อืม
<laughs> ดังไฟลุกขนาดเลยดังไฟฟิงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ต พี่เด้อเด้อันนี้ เกิดเบิ่งโน่โหยช่วยตำหลัง <laughs> ต้มเสือผักส้มติ้วพี่น้องเอ้ย ไฟกระดับเฮาเคอไม่ได้เลย เหลือเกินไฟกันเลย
โอ้ยเพิ่งเลย นะ
พิรการก็แล้วอันนี้นะ
เนาะ
มาควิดก็กาจับ ขวามันทางนี้กับหม้อกะน้ำแห้งอีกบวาดเห็นเลย ไฟมันแห้งนะ เทาะน้ำเสื้อยาผัดงวกเสื้อมาควิดไปควันกุ้มเลย <laughs> เอามาเบิ่งดูมาควิดนะ งามขนาดบ่
อืม
ปาโต
นี่เลย
ดำอิบๆเนาะ
จำนี่เลยพอดีแซ่บ
น้ำแห้งเท่านึงล่ะต้มเควดกับพี่น้องเลย ตื่มใหม่
มันไม่โป่งแล้วแบบนี้เลย
<laughs> เลยต้ม จำแจ่วบ่
อืม
ต้มแล้วก็ป้าไว้เควดเนาะ พาเดี๋ยวจำแจ่วบ่นะ
งานเบ้า
<laughs> เดี๋ยวต้มจำแจ่ว
งานแล้ว
เดี๋ยวว่าต้มแล้วก็เอามาป่น
อืม
กินเป็นตัวเอาบ่
อืม
อืม
ตัวมันไหว
กินเป็นตัวเนาะ แซ่บอยู่บ่สีมือบ่วาด โอ้แซ่บเนาะ เอาส้มมาซื้อ
หืม
เอาส้มมาซื้อ
ชอบตีวะล่ะ
ค้างน้ำไม่กินเลย หน้าตาของกินเฮากะสีประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้มเควดต้มปลา ได้ปลาพร้อมได้เควดพร้อม
น่ะตัก จะโทษตร อืม ตัว
โอ้มื้อนี้ได้เมนูสำห้องเนาะบ่วัด
อืม
พี่ลึกอะไรของกินเฮา
มีแต่เขตมีแต่คึด
เออของกินเฮา มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงน้ำเดียวบัดนี้นะ กินกับเควดกับปลา ของกับกะย่างอยู่ได้พี่น้องเอ้ย กับแม็ก ยอดสมตีผู้ดีคักนะ
ถือว่ามาป่านี่รอบนี้แห้งตกแห้งเนาะ
อืม
รอบก่อนนี่ว่าไข่แด่
เยอะอยู่เลยทำไม่ได้
อืม
เจ้าก็ยังเจออยู่เลย หายังไม่ได้ แม่มาเยอะได้มื้ออื่นบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ หาฟืนมาสุมไฟไว้นะ ก็สิได้นอนพักแล้วล่ะ เดี๋ยวดึกๆบางทีก็อาจจะ ได้ออกไปการแต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าลุ้นในคลิปหน้า อี พี หน้าเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่